สำหรับคาบการบ้านของเรานะคะ คือวิชาภาษาไทยที่คุณครูให้ลูกๆนะคะ เขียนวันที่เมื่อเช้าใช่ไหม วันนี้คุณครูบอกแล้วว่าจะมีปัญหาทายคำมาให้ลูกๆทายแล้วก็ลูกๆเขียนกัน ถ้าพร้อมแล้วนะ เดี๋ยวคุณครูจะเปิดให้ดู นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเปิดให้ดูว่าปริศนาทายคำอะไรเกี่ยวกับสระไอนะลูก สระไอไม้มลายนะคะ อันแรกค่ะ ปริศนาหาคำตอบ ให้นักเรียนเขียนคำสระไอไม้มลายให้ตรงกับความหมายที่กำหนดให้ หยิบสมุดขึ้นมาเขียนเลข1ลงไป แล้วเขียนว่าแกว่งไปแกว่งมา เดี๋ยวเริ่มเขียนเลยค่ะ เขียนแค่นี้พออ่ะ เขียนแค่ตรงนี้ เขียนหัวก่อนว่าปริศนาคำทาย แล้วก็ค่อยเริ่มข้อที่1ใส่สมุดภาษาไทยนะ ต่อที่ลูกเขียนวันที่อะ อะไรนะแกว่งไปแกว่งมา ที่เป็นสระไอไม้มลาย ข้อ2วัตถุที่มีค่าเกิดจากหอยบางชนิด นะคะ ลองคิดสิ
คะ
อะไรนะ
คุณครูคะเขียนจนเสร็จเลยเหรอคะเขียนจนจบหน้าเลยเหรอคะ
ใช่ เว้นไว้ตอบด้วยนะ เว้นไว้ตอบตรงข้างหลังเห็นไหม ลูกๆไม่ต้องใส่วงเล็บ ลูกๆใส่เท่ากับก็ได้ นะ ใส่เท่ากับไว้รอตอบ โอเคนะ นะคะ เขียนเลย เขียนโจทย์เลย แล้วก็เขียนเท่ากับไว้รอตอบด้วยนะคะ อันที่1เขาใบ้ว่า อะไรนะ แกว่งไปแกว่งมา สระไอเท่านั้นนะลูก น้องลองคิดสิ อะไรแกว่งไปแกว่งมา เป็นสระไอไม้มาลายนะคะ แกว่งไป แกว่งมา อันที่2อะไรนะ เป็นวัตถุที่มีค่า ที่เกิดจากหอยบางชนิด หอยอะไรเกิดอะไรเกิดจากหอยแล้วมีค่า ข้อที่3ค่ะ คำเปล่งเสียงแสดงความดีใจ เปล่งเสียงแสดงความดีใจ สุดท้ายค่ะ ชื่อพายุหมุนที่มีกำลังแรงจัด ทำให้ฝนตกหนักมากเกิดในทะเลจีน อันดับแรกเขียนก่อน แค่4ข้อเอง แล้วเขียนเท่ากับไว้รอตอบด้วยนะคะ ให้เวลาเขียนนะ ไม่ได้เยอะนะเนี่ย นิดเดียว อะไร แกว่งไปมา เด็กๆคิดว่าเป็นอะไร แกว่งไปมา ตอบได้ไหมนะเดี๋ยวค่อยตอบนะเดี๋ยวให้ลูกๆเขียนก่อน เป็นสระไอไม้มาลายเท่านั้นนะ แล้วก็อะไรคุณครูว่าข้อ2ง่ายมาก เป็นสิ่งที่มีค่าที่อยู่ในหอยเกิดจากหอย
ไข่มุกค่ะ
สุดยอด เป็นสระไอไม้มาลายหรือเปล่า มุกนะคะมีคนตอบมาแล้วหนึ่งอย่างคือไข่มุกนะคะเป็นสิ่งที่มีค่าจากหอยบางชนิดนะคะไข่มุก ปริศนาหาคำตอบ เดี๋ยวเราคุณครูจะให้เวลาลูกๆเขียนคำถามก่อน เดี๋ยวจะพาเฉลยคำตอบนะคะ เด็กๆคิดว่าคืออะไรไกวไปมา
ชิงช้าเหรอคะ
ฮะ
กวยเปเหรอคะ
ไกวเปก็ได้อีกอย่างหนึ่งค่ะ
ชิงช้า
ใช่นะคะก็คือไกวชิงช้า ไก
คุณครูข้อที่หนึ่งเขียนว่าอะไรคะ
วเปล นะคะอีกอันนึงสามารถตอบได้คือ ไกวอะไรนะ
ชิงช้าค่ะ
ไกวชิงช้านะคะเป็นสระไอไม้มาลาย เห็นไหมลูก นะไกวเปหรือว่าไกวชิงช้าเลือกเอาหนึ่งอันก็ได้นะ ได้สองอย่างแล้ว3 4เดี๋ยวจะให้รอให้ลูกๆคิดเอง
ชัยโยค่ะ
อะไรนะ
ข้อ3โยค่ะ
ข้อ3เก่งมากเลยคำเปล่งเสียงที่แสดงความดีใจก็คือชัย โย นะคะ ใช่ไหม ใช่ไหมคะ ก็คือชัยโยนะลูก ไม่มีใครร้องโอ้โหนะคะเราเรียนเรื่องสระไออยู่เนาะ เราต้องเอาให้มันเกี่ยวข้องกัน นะคะชัยโยนะคะแสดงความดีใจไม่ต้องเอาเย่นะคะลูก เย่เป็นสระเอไม่เอานะคะ ถึงจะดีใจก็ตามแต่เราไม่เอาเย่เพราะว่าเราเรียนเรื่องสระไอไม้มาลาย ข้อที่4ชื่อพายุหมุนที่มีกำลังแรงจัด ทำให้ฝนตกหนักมากเกิดในทะเลจีน ลูกคิดว่าเป็นอะไรพายุอะไรคะ พายุอะไรเกิดที่ประเทศจีน
พายุไต้ฝุ่นค่ะ พายุไซโคลน
ไซโคลนหรือไต้ฝุ่น
พายุไต้ฝุ่น
ไต้ฝุ่นนี่คือตัวอะไรคะน้องแยม
ไต้ฝุ่นค่ะ ไซโคลนค่ะ สระไอไม้มาลายเอ้ยไม่ใช่ค่ะ
โอ๊ยไม่ใช่ ผิดแล้วไม่ใช่ไต้ฝุ่น
ผิดค่ะไม่ใช่ไต้ฝุ่นค่ะ
สรุปคือพายุไซ
ไซโคลนแม่ มันครูค่ะแม่หนูพาหนูพูดมั่ว
โคลน นะคะคำตอบที่ถูกต้องคือไซโคลนนะคะคล้ายๆกับทอร์นาโด ไซโคลนห้องนี้เก่งนะเนี่ยตอบได้เองเกือบหมดเลย แกว่งไปมาก็คือไกวเปไกวชิงช้าก็ได้ วัตถุมีค่าที่เกิดจากหอยบางชนิดก็คือไข่มุกนะคะ เขียนสวยๆหน่อยนะ เขียนสวยๆหน่อยนะให้อ่านออกนะเว้นบรรทัดด้วยถ้าไม่พอขึ้นบรรทัดใหม่ คำเปล่งเสียงที่แสดงความดีใจคือ ชัยโย ชื่อพายุหมุนที่มีกำลังแรงจัดทำให้ฝนตกหนักมากเกิดในทะเลจีนคือไซโคลน ทั้งหมด4ข้อนิดเดียวเอง เขียนเสร็จแล้วขีดเส้นปิดได้เลย เดี๋ยวเราจะทำคณิตต่ออีก2ข้อใช่ไหมมีทั้งหมดกี่ข้อนะเมื่อกี้คณิต เดี๋ยวให้ลูกๆเขียนภาษาไทยก่อนนะ มีแค่4ข้อเองแป๊บเดียว เดี๋ยวจะไปแอบดูนะว่าใครไม่เขียน
คุณครูคะออกเสร็จแล้วค่ะ
ขอดูค่ะ ใกล้ๆลูก โอเคถูกต้องค่ะแบบข้าวหอมคือถูกต้องนะคะ เขียนโจทย์ด้วยแล้วก็ค่อยเท่ากับแล้วก็ค่อยตอบนะคะ ไม่ใช่เขียนตอบมาเฉยๆ
คุณครูครับเสร็จแล้วครับ
ครับลูก ขอดูหน่อยได้เปล่า ตรงสือสวยไหมเนี่ยไหนดูซิ โอเค very good
คุณครูคะหนูเสร็จแล้วค่ะ
ขอดูหน่อยค่ะ ใกล้ๆหน่อย ขีดเส้นปิดยัง โอเค
ครูครับเสร็จแล้วครับ
ครับลูกขอดูหน่อยครับ ไหน ไม่เห็นเลย ยกสูงๆหน่อย
คุณครูครับ
โอเค
ถึงข้อ4แล้วครับ
โอเคลูก
ครับเสร็จแล้วครับ
ขอดูหน่อยครับลูก โอเคครับ
ครูค่ะเสร็จแล้วค่ะ
ขอดูหน่อยค่ะ ยกสูงๆหน่อยลูกคุณครูมองไม่ค่อยเห็นอะไรแล้วมาใกล้ๆทีเนี้ย ใกล้อีกนิดนึง น้องเขียนเส้นปิดยัง ขีดเส้นปิดด้วยนะตัวหนังสือสวยมากเลย อาร์ตี้ให้ดูใหม่หน่อยได้ไหมอาร์ตี้เนี่ย เสร็จยังมีใครยังไม่เสร็จไหม
ยำโลเขาอยู่หน้าสี่
เร็วๆเร่งมือเขียนให้สวยๆด้วยนะเพชรนะตัวหนังสืออ่ะขอร้อง
คุณครูค่ะหนูเสร็จแล้วค่ะ
ขอดูหน่อยลูก ไหน ยกขึ้นอีกนิดนึงมาใกล้ๆทีเนี้ย โอเค โอเคค่ะ เห็นไหมนิดเดียวเอง ต่อมาก็คือการบ้านวิชาคณิตศาสตร์นะคะต่อจากข้อเดิมเมื่อเช้านะคะไหนโชว์ซิหน้าไหนคุณครูให้เปิดหน้าที่เท่าไหร่ หน้าที่100เท่าไหร่ออแกนบอกเพื่อนซิ หน้าที่เท่าไหร่คะข้อ4กับข้อ5เมื่อเช้าใช่ไหมคาบคณิตศาสตร์เราทำข้อ1ถึงข้อ 3ลูกๆเปิดไปหน้าที่105ค่ะ
105ครับ 105
โอเควิชาคณิตศาสตร์นะคะหน้าที่105อีก2ข้อสุดท้ายนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ อีก2ข้อสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะ การทำโจทย์ปัญหาเหมือนเดิมนะคะลูกๆเตรียมขึ้นมานะเดี๋ยวคุณครูจะโชว์สไลด์ให้ลูกๆดูเหมือนเดิม นี่ค่ะ อีก2ข้อสุดท้ายหน้า105นะคะวิชาคณิตศาสตร์ต่อจากคาบที่เรากินข้าวมาใช่ไหมคาบตอนบ่ายคาบแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันข้อที่4ค่ะลูกค่ะ ฉันมีต้นกุหลาบไหนเตชินหนังสือคณิตอยู่ไหนลูก เปิดยังครับหน้า105โอเคนะ ฉันมีต้นกุหลาบ4ต้น นะคะต้นมะลิมากกว่าต้นกุหลาบ1ต้น ฉันมีต้นไม้กี่ต้น ฉันมีต้นกุหลาบ4ต้น ต้นมะลิ มากกว่าต้นกุหลาบ1ต้น ฉันมีต้นมะลิกี่ต้น วิธีอะไรคะ วิธีอะไรนะ
บวกค่ะ
ถูกต้องค่ะคนสวยอันดับแรกให้ลูกๆเขียนประโยคสัญลักษณ์ก่อน นะคะ เพราะว่านะคะตอนแรกเรามีต้นกุหลาบ4ใช่ไหมคะเขาบอกว่ามีมะลิมากกว่า กุหลาบอยู่1นะคะก็แสดงว่า มีอยู่เท่าไหร่ ต้นมะลิมีเท่าไหร่มีมากตอนแรกกุหลาบมีแค่4ใช่ไหม มากกว่า4อยู่1ก็คือ5ก็คือเอามาบวกกันนั่นเองนะคะก็คือ4เขียนประโยคสัญลักษณ์ก่อนนะ4บวก1เท่ากับอย่าลืมช่องสี่เหลี่ยมทุกครั้งนะคะอันแรกลูกจะต้องเขียนประโยคสัญลักษณ์ก่อนบรรทัดต่อไปหาคำตอบค่ะคุณลูกค้า4บวก1ลูกได้เท่าไหร่เอ่ย4บวก1เท่ากับ5ค่ะแสดงว่าเรามีต้นมะลิอยู่5นะคะ ทีนี้ การที่จะตอบนะคะคุณครูบอกว่าให้ยกคำถามมาก่อนบอกว่าฉัน มี ต้นมะลิ5ต้นแค่นี้เองลูกง่ายๆเขียนได้เลย นี่ นะคะ นี่ง่ายๆเอง เห็นไหม ฉันมีต้นกุหลาบ4ต้น มีต้นมะลิมากกว่า
แล้วค่ะคุณครูฝนหนูทำการบ้านเสร็จแล้วค่ะ
โอเคค่ะฉันมีต้นมะลิมากกว่าต้นกุหลาบ1ต้นนะคะตอนแรกมีกุหลาบอยู่4มีมะลิมากกว่า1แสดงว่าเป็น5แค่นั้นเองง่ายๆก็ค่อยอ่านโจทย์แล้วก็ค่อยทำความเข้าใจไป
ทำเสร็จหมดเลยไหมคะ
ต่อไปนะคะ เขียนยัง บางคนกำลังเขียนอยู่นะ น้องแยมข้อที่5น้องแยมทำเป็นวิธีอะไร
วิธีลบค่ะ
มาดูกันว่าจะถูกหรือผิดนะคะถ้าผิดให้เต้นจำบะนะคะ มาดูกัน เดี๋ยวรอให้เพื่อนเขียนก่อน เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้ดูน้องแยมเต้นหรือเปล่าวันนี้ ลูกค้าสั่งก๋วยเตี๋ยวน้ำ3ชาม ก๋วยเตี๋ยวน้ำ3ชาม และสั่งก๋วยเตี๋ยวแห้ง น้อยกว่าก๋วยเตี๋ยวน้ำอยู่2ชาม แสดงว่าลูกค้าสั่งก๋วยเตี๋ยวแห้งกี่ชาม วิธีอะไรนะบวกหรือลบติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกแยมจะได้เต้นหรือไม่ได้เต้น หรืออาร์ตี้จะได้เต้นแทน ใครดีนะ <laughs> อาร์ตี้วิธีอะไร ข้อ5อาร์ตี้ตอบวิธีอะไร
วิธีลบ
เอ้าอาร์ตี้ก็ตอบลบเอะแสดงว่าจะได้เต้น2คนหรือเปล่าพร้อมกัน
วิธีลบค่ะ
วิธีลบเหรอออกัสตอบวิธีอะไร
ลบลบ วิธีลบค่ะ
มีตอบลบ3คน มีแยม มีอาร์ตี้ มีอุ้ม มีออกัสนะคะ
บวกค่ะ
วิธีบวก
อ้าว มีคนบวกมา1คนนะคะ แสดงว่าเธอต้องมีไม่คนตอบลบก็โต๊ะเต้นนะคะ
ลบ บวก หนูก็มีวิธีบวกด้วยค่ะ
วิธีบวกเหรอ เอาอย่างนี้ ถ้าใครตอบบวก
วิธีลบค่ะ
ถ้าใครตอบผิดเต้นดีไหม
วิธีลบ
โอเค เดี๋ยวคุณครูจะเฉลยแหละ เตรียมตัวเต้นนะคะ สำหรับคนที่จะได้เต้นก็คือ ใครนะนะคะ สรุปข้อที่5คือวิธี ลบค่ะ คนที่ตอบบวกเต้นนะคะ วันนี้นะคะ <laughs> เราเอา3ลบ2นะคะลูก3ลบ2เท่ากับ ช่องสี่เหลี่ยมนะคะ
1เท่ากับ1ด้วยค่ะครู
เท่ากับ1นะคะ3ลบ2เท่ากับ1นะคะ ใครได้เต้นนะเมื่อกี้ อาร์ตี้เหรอ ไม่ใช่เหรอ
ตอนหลังตอบลบ
โอเค อาร์ตี้ตอบลบถูกต้องแสดงว่า3ลบ2เท่ากับ1นั่นเองนะคะ ทีนี้เราจะเขียนคำตอบยังไงโดยเอาคำถามมาก่อนนะคะ ลูกค้าสั่งก๋วยเตี๋ยวแห้ง นะคะ เราจะต้องเอาก๋วยเตี๋ยวน้ำ
คุณครูค่ะตั้งโอกับน้ำทิพย์อะค่ะตอบ บวกค่ะ
โอเค ลูกค้านะคะ ลูกค้า สั่ง ก๋วยเตี๋ยว แห้ง 1 ชาม แค่นี้เองนะคะ ก็คือเราเอาก๋วยเตี๋ยวน้ำนะคะ ลบกับจำนวนที่เขาบอกว่าน้อยกว่านะคะ เราเอามาลบกัน ซึ่งก็จะได้ก๋วยเตี๋ยวแห้งก็คือ1ชาม เสร็จแล้วค่ะนะคะ สำหรับวันนี้มีแค่5ข้อแค่นั้นเองคณิตศาสตร์ เมื่อเช้าทำไปแล้ว3 การบ้านมาทำต่ออีก
คุณครูครับอย่าเพิ่งปิดสไลด์นะครับ
2อะไรนะ
อย่าเพิ่งปิดสไลด์นะครับ
ครับ ลูกยังไม่ปิดครับ เดี๋ยวรออยู่ครับ คนนี้เสร็จแล้วยังไม่ให้ออกจากห้องนะ รอเพื่อนก่อน
คุณครูคะเสร็จแล้วค่ะ
โอเค เก่งมากค่ะ ไหน ขอดูใกล้ๆหน่อยสิข้าวหอมเอียงหน่อย เอียงหน่อย โอเค อ่ะ เร่งมือนะ เร่งมือนะ เพราะว่าตอนนี้เหลือเวลาอีก3นาทีนะคะ เหลือเวลาอีก3นาที
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคครับในดูของเตชินก่อน ไหนลูก โอเคครับ คนที่เสร็จแล้วเก็บได้เลยนะคะ เดี๋ยวรอเพื่อนสักครู่หนึ่ง เดี๋ยวเราก็จะเซ goodbye กัน เดี๋ยวรอเพื่อนเราแป๊บหนึ่ง
คุณครูครับเสร็จแล้วครับ
โอเค เสร็จแล้วเก็บของได้เลยลูก น้องนัดเอามาใกล้ๆหน่อยได้ไหมลูก โอเคครับลูก เด็กๆอย่าลืมทำใบงานนะลูกนะ วันที่ 3-4 นี้แล้วนะ เราจะได้เอามาส่งที่โรงเรียนนะคะ ถ้าไม่เสร็จนะคะ คะแนนหนูหายนะ สมมุติว่าหนูเอามาส่งช้าใช่ไหม คุณครูนัดน้องวันที่ 3-4 น้องเอามาส่งวันที่ 5-6 คุณครูลบวันละ1คะแนนนะคะ
จิตใจเสร็จแล้วครับ
โอเคนะ ถ้าใบงานเสร็จแล้วต้องรีบทำใบงานให้เสร็จนะลูก 3-4 จะต้องเอามาส่ง 3-4 เท่านั้น มาส่งวันอื่นไม่รับนะคะ ส่งหลังจากนั้นหักวันละ1คะแนนต่อวิชานะคะ สมมุติลูกเอามาส่งวันที่ 5 โอเค ถ้าลูกเอามาส่งวันที่ 5 นะ คุณครูหักวิชาละ1คะแนนนะคะ เพราะว่าจะต้องให้สิทธิ์คนที่มาส่งก่อน ส่งที่หลังจะต้องโดนหักคะแนน เพราะว่ามีคนที่เขาส่งตามเวลานะคะ จะต้องให้สิทธิ์คนที่เขาส่งตรงเวลา คนที่ส่งตรงเวลาคุณครูจะให้เต็มนะ ถ้าหนูทำถูกนะคะ แต่ถ้าคนที่มาส่งช้าด้วยผิดด้วยยิ่งจะลบเยอะนะคะ อันนี้คือกฎการให้คะแนนของเรามาส่งช้าหักคะแนน ดังนั้น 3-4 นะคะ วันที่ 3 และวันที่ 4 มีเวลาแค่ 2 วันที่จะต้องมาส่ง ดังนั้นรีบทำนะคะ คำศัพท์ก็ตั้ง 300 คำ ไม่ส่งคุณครูหักคะแนน รีบทำ โดยเฉพาะเตชินยังไม่รู้เลยว่าทำอะไร เขียนคำศัพท์เลยนะคะ อ่ะ
เขียนไปร้องไห้ไป
<laughs> คุณครูขออนุญาตปิดสไลด์นะลูกนะ เพราะว่าตอนนี้ได้หมดเวลาลงแล้วค่ะ นะคะ ขออนุญาตปิดสไลด์นะคะ เนื่องจากวันนี้วิชาคณิตของครูฝนหมดเวลาลงแล้วนะคะ วิชาคณิตไม่ใช่วิชาคณิตสิวิชาการบ้านเนาะ แล้วก็คุณครูขอทวนอีกหนึ่งรอบนะคะว่าลูกๆอย่าลืมทำใบงานให้เสร็จภายในวันที่ 3 และที่ 4 เอามาส่ง 3-4 เท่านั้น ส่งหลังจากนั้นคุณครูหักคะแนนวันละ1คะแนน จนกว่าลูกจะเหลือ0 ไม่มาส่งเลยเอา0ไปเลยทุกวิชา โอเคเนาะ เขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะอ่ะได้เวลาแล้วสำหรับวันนี้นะคะ วิชาการบ้านของเราหมดเวลาลงแล้วนะลูกนะ เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ